สวัสดีจ้า อ้อย Bottard Channel นะคะ มื้อนี้อ้อยพาเพื่อนๆ นะคะ ออกมาชมบรรยากาศนอกพื้นที่นะคะ แล้วก็อ้อยพาเพื่อนมีสมุนไพรดอกอีกชนิดหนึ่งมาฝากเพื่อนๆ นะจ๊ะ มีหลากหลายสีมากนะคะ มีสีส้ม มีสีแดง แล้วก็มีสีดำนะคะ แต่ว่ามื้อนี้อ้อยจะมีสีส้มเนาะมาฝากเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นมีสรรพคุณกะเกี่ยวกับไขข้อนะคะเนาะ ซอยกับไขข้อ ส่วนดอกของเพิ่นนะคะ ก็เอาไปสกัดเป็นน้ำมันดอกกุหลาบได้นะคะ แต่ว่าของเพิ่นได้ออกเป็นหน่วยเนาะ เขาเอิ้นว่าหน่วยหรือว่ารังไข่ของกุหลาบป่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ้อยมีสีส้มนะคะ มาฝากเพื่อนๆ นะคะ นำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย หรือว่านำไปแปรรูปเป็นแยมก็ได้นะคะเนาะ เพิ่นมีอยู่สามสีเนาะที่อ้อยฮู้จัก แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์แตกต่างกันไปนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามื้อนี้อ้อยมีสีส้มมาฝากเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งลักษณะของหน่วยกุหลาบป่าหรือว่ารังไข่กุหลาบป่ากันนะคะ สีส้มนะคะ มื้อนี้นะคะ เดี๋ยว นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเอาไปต้มเป็นชานะคะ เอาไปต้มเป็นชานะคะ ซอยรักษาโรคท้องร่วงได้นะคะ รักษาโรคท้องร่วง แล้วก็บ่มีผลข้างเคียงใดๆ เลยนะคะ และยังสามารถเอาซอยในการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะของเฮาเนาะ แล้วก็ยังซอยในเรื่องฆ่าเชื้อทุกอย่างนะคะ โดยบ่มีผลข้างเคียงใดๆ เลยนะคะ นี่เอาไปสกัดเป็นน้ำมัน เอาไปต้มเป็นชา หรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นแยมได้นะคะเพื่อนๆ นี่ ซอยในโรคท้องร่วงได้นำเนาะ แล้วก็ซอยให้ตับไตของเฮานี่แข็งแรงเนาะค่ะ ซอยให้ตับ ซอยให้ไตเฮาแข็งแรงนะคะ อันนี้ยังบ่ทันได้สุกมากนะ มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ มีเนื้อนิ่มค่ะ แล้วก็ซอยในเรื่องไขข้อนำเนาะ ไขข้ออักสงอักเสบหมู่นี้เนาะจ้ะ ซอยได้นะคะ เห็นบ่จ้ะ เป็นสีส้มนะคะ นี่นะคะ อันนี้มันทันได้สุกคักนะคะเพื่อนๆ ดกมากเลยนะคะ เห็นบ่คะ ดกมากเลยนะคะ ซอยในคนที่เป็นปัญหาไขข้ออักเสบเนาะ ปวดไขข้อ ปวดข้อ ปวดอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ หน่วยกุหลาบหรือว่ารังไข่ของกุหลาบนั่นเองนะคะ ที่เขาเอิ้นกันเนาะ เห็นบ่จ๊ะ ดกมากเลยนะคะเพื่อนๆ เอาไปสกัดเป็นน้ำมันได้ เดี๋ยวให้มันสุกกว่านี้เนาะ อ้อยจะเอาไปสกัดเป็นน้ำมันเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ดกมาก สรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะ
สำหรับสรรพคุณทางการรักษาได้มีการวิจัยการทดลองได้ผลแล้วว่า การทานโรสฮิปนั้นดีต่อคนไข้โรคข้อเสื่อม และข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคปวดข้อข้ออักเสบเนื่องจากนักวิจัยชาวเยอรมันและเดนมาร์กพบสาร GOPO เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนหรือ กาลาโคโรลิพิด กลีโคไซด์ออฟโมโนแอนด์ดีเซอรอล ช่วยลดการส่งสัญญาณการทำลายข้อ Reduce MMP Expression ลดการปวดข้อเพราะยับยั้งการสร้างสารพรอสตาแกลนดิน Reduce COXII Expression ลดการชุมนุมของเม็ดเลือดขาวและลดค่าดัชนีการอักเสบในร่างกาย จากการศึกษาพบว่าการรับประทานสารสกัดจากโรสฮิปในคนไข้โรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบรูมา โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆกล่าวกันว่าชาที่ทำจากผลกุหลาบมีประสิทธิภาพดีในการรักษาโรคท้องร่วง และการติดเชื้อโดยเฉพาะการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ ช่วยให้ไตแข็งแรง วิตามินซีจากผลกุหลาบช่วยป้องกันและรักษาไข้หวัดบรรเทาอาการปวดศีรษะ ซึ่งชาวนิวซีแลนด์มีชื่อเสียงมากในการทำน้ำเชื่อมจากผลกุหลาบให้เด็กๆรับประทานในหน้าหนาวเพื่อป้องกันไข้หวัด นอกจากนี้ยังช่วยให้ระบบการหมุนเวียนของโลหิตดีขึ้น
โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ อ้อยก็ขอจบคลิปนะคะ สงสัยหรือว่าอยากรู้ความเพิ่มเติม คอมเมนต์ถามอ้อยได้นะคะ เห็นบ่คะ โอเคค่ะ